สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับช่องบาสเองหูฟังหลุดแป๊บนึงมีท่าเต้นแบบใหม่ปะท่าเต้นแบบใหม่ก็ไม่มีเนาะ ถึงมีก็ไม่ได้ซื้ออ่ะ เพราะไม่มีตังค์ วันนี้ครับผมจะมากด solo rank แบบไม่มี damage แบบ damage ศูนย์น่ะ จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า solo rank แบบศูนย์ damage แล้วจะได้ที่หนึ่งเนี่ยมัน น่าจะเป็นอะไรที่ทำได้อยู่นะ แต่ก็น่าจะยากอยู่ ก็ยากกันแหละเขาให้เขาไล่ยิงอย่างเดียวอะตัวเองก็ไม่ได้ไปยิงเขาอะว่าเปลี่ยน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 จากตัวช้างมาเป็นตัวนี้แบบ ตัวโคตรบางเลย ตัวบางจริง ตัวอย่างบาง อันนี้ชุดอะไรเนี่ย ชุดแบบขุดเหมืองปะ ชุด ซ่อมเหมือง ตาล่าต้องเปิดไหมตาล่าก็ไม่ต้องเปิดอะ ตาล่าฟรีลงไหนลงนี้แหละ คือผมต้องทำไม่ได้แล้ว damage ศูนย์รอบเนี้ยต้องต้องต้องจริงแล้ว มาแล้วนักขุดเหมืองเข้ามากับ หมูน้อยของเขา เลือก ดูก่อนว่ามีใครไหมโอ้มี ระนาวเลย คนพวกนี้เขาชอบบวกกันเหรอ ไปแล้วก็วิ่งแล้วก็ทิ้ง เอ้าจะมาเอ้าโอ้อ๋อมันต้องมีกระเป๋าคนเนาะถึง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 จะโชว์เนาะ ผมก็ลืม ทิ้งทิ้งทิ้งให้หมด ทิ้ง ทิ้ง ระเบิดก็ต้องทิ้ง เพราะว่ามันเป็นภารกิจของเราที่เราต้องทำให้ได้อะ damage ศูนย์ เก็บแต่ยาก็พอ ยาไอซ์บอล เกาะแค่นี้พอ จริงๆเราจะเก็บ อันนี้ก็ต้องเก็บใช่ไหม ตึ๊ดเห็นกระเป๋าแล้วเห็นกระเป๋าสองแล้ว น้องหมูมา เฮ้ยหมูเหลี่ยมมา รถก็มาแล้ว เฮ้ยเหมือนทุกอย่างเป็นใจเลยอะครับเนี่ย เขายิงกันเราจะไม่สน นี่นี่ แลบลิ้นให้เราด้วยเนี่ย น่ารักตรงนี้แหละครับ เขาแลบลิ้นให้ได้แต่หมวกสาม จะขับรถดีไหมไม่ต้องขับนะ ผมจะไม่ขับรถ ผมจะเป็นนักวิ่ง เป็นทั้งนักขุดเหมืองนักวิ่งอะ เหรียญนั่นไงมีคนยิงกัน เหรียญนี่เราต้องเก็บนะเอ้ยเราเจอเกาะแล้ว เมาส์อย่าหลอนบ่อยได้ไหมเมาส์แล้วก็ตายอีก โอ้ ของตัวนี้จะมีคนฟาร์มไปแล้ว เราก็ต้องขับรถ ปึ๊บ เฮ้ยมีศพ เฮ้ยมีคน เขาซื้อของอยู่ เขาซื้อของอยู่ เอ ดับเบิลยู ด้วย เนี่ย เอ้ย นายจะมายิงเราแบบนี้ไม่ได้ มาแล้ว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  ปึ๊บ เขาไม่เห็นน่ะ ปัง เอาเอานั่งนั่งทำอะไรอ่ะ ฮะ แอบก่อนแอบก่อน เราเป็นนักขุดเหมืองนะครับ เราต้องฟาร์ม ฟาร์มอย่างเดียว เราจะไม่ยิงใคร เข้ามาแล้ว เฮ้ยนายเราไปด้วย
Nope.
วิ่งโล ต้องวิ่งแล้ววิ่งแอบ เนี่ยฮะเฮ้ย เต้นก่อนเต้นก่อน ฮึบ เต้นตึ๊บตึ๊บ เต้นชิวครับถึงแม้เราจะจะโดนไล่ยิงเราก็จะเต้น นายรอเราด้วย ฮึบปึ๊บ อุ้ย โอ้โอ้โอ้ อย่านะ เราก็จะเต้นเหมือนเดิม คานก่อน <laughs> เฮ้ยเขาจริงว่ะเขาจริงว่ะปล่อยแล้วหัวร้อนแล้วเขาหัวร้อนแล้วเล่นซ่อนแอบเหรอ ฮึบ อุ้ย ปึ้ง ไม่ได้แล้วเราต้องปั๊มยางกูจะตาย เตียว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  เฮ้ย ปั๊มยา เตียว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 ฮึบ ไม่ไม่ เราจะเล่นซ่อนแอบอุ๊บ ซ่อนแอบซ่อนแอบต้องมาแล้ว หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วเขาหัวร้อนยัง ติ๊ดติ๊ดอ้าวรอให้ได้ว่ะ อุ้ยก่อแตก ไม่ ยาจะหมดแล้วนะ
Hello.
อืมขอโทษด้วยนะครับที่ผม ทำที่หนึ่งไม่ได้อะ แต่เขาแต่เขาก็ไล่ยิงจนจนหัวร้อนแน่เมื่อกี้เนี้ยไล่ยิงจนหัวร้อนแน่ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
Yeah, boy.